อย่าเอาตัวเดิมนะตัวเดิมไม่เอา
อ๋อมือพี่แจ๊ค
โทษโทษโทษ
ผมกะจะเอาไปแล้วแหละแต่ว่ากลัวเดี๋ยว ไม่มี
แค่ตรงนี้ก็หมดแล้ว
เหลือไว้ตรงนู้นมั่ง
รวยใหญ่เลย แต่มันน่าถ่าย
วางก่อนก็ได้วางก่อนก็ได้เพราะว่าที่รถตู้ยังไม่มาเอา ไปให้เขาแบก นี่ของรถหลุด
พี่แจ๊คกุญแจคนละก่อน
อุ้ยย้อนแสง
เฮ้ยอย่าทำหน้าผมไปยืนสักไกลเลย ทำหน้าเหนื่อยมากเลยทำหน้าจะนอนอย่างนั้นดิ
ยังง่วงอยู่
พี่ปุ๋มไปอยู่สักไกลนู่น
มัดผมเหรอ
มีครับ